ครับดูดีการเกษตร ตัวนี้นะครับที่เห็นจะเป็น กลุ่มพวกสปริงเกอร์นะฮะ big gun นะครับที่เราเรียกกันนะฮะ ตัวที่เราเริ่มต้นนะครับตัวเล็ก ก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น ตัวสามสิบเมตรนะครับ ตัวนี้สี่สิบเมตร ตัวนี้ห้าสิบเมตรนะครับ ส่วนท่อที่เข้านะฮะก็คือตัวนี้ จะเป็นสองนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสองนิ้วครึ่ง อ่าโทษทีตัวนี้เป็นสองนิ้ว ตัวนี้จะเป็นสามนิ้วนะครับ นะ สามตัวนี้คืออ่าจะเป็นระบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าแตกต่างคือยิงไกลยิงใกล้นะฮะ ส่วนตัวนี้มันจะมีบางใบนะครับอ่าบาง อ่า บางน้ำนะครับเพื่อจะให้มันกระเซ็นหรือว่าให้มันกระจายได้ดีนะฮะคือจะมีตัวนี้เข้ามานะฮะตัวใหม่นะครับตัวนี้ นี่ครับนี่เลยนะฮะ ส่วนตัวนี้จะมีข้อต่อนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เอามานะครับเอาไม่ได้มาโชว์จะมีตัวข้อต่อเพื่อจะใส่ตัว ท่อนะครับ นี่ฮะลักษณะเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่ามืออีกนะฮะเทียบตรงนี้ได้เลยนะฮะ ท่อท่อผ้านะครับตัวที่ไม่ใช่ท่อผ้าท่อใยสังเคราะห์นะครับก็จะเข้าตรงนี้แล้วก็แคมรัดนะฮะ แคมรัดก็คือตัวนี้นะฮะ จะเป็นปลอก ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ท่อแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ รัดให้แน่นนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว ขา ขาตั้งนะครับสามขานะฮะแยกออกไป แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่เอาตัวนี้ ก็สามารถถอดออกได้นะฮะก็จะเหลือแต่ตัวชุดหัวนะครับ ดูตัวนี้ก็ได้ครับนี่ฮะ เอาแต่ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้เราไปใส่ยังไงก็คือ ไปใส่ท่อ พี วี ซี นะครับเกลียวนอกขันเข้าไป ตัวนี้ลักษณะเหมือนกันนะครับทั้งสามตัว นี้รุ่นสามสิบเมตรสี่สิบเมตรแล้วก็มาห้าสิบเมตรนะครับตัวนี้ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านะครับ ส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นพี่เบิ้มนะครับ ใหญ่มากเลยนะฮะเนี่ยดูเทียบกับ แขน ได้นะฮะความยาวของเขานะฮะ ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าฮะ ตัวนี้นะฮะก็ทำงานจะแตกต่าง คนละระบบกับตัวนั้นนะฮะก็จะมี ตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นลงขึ้นลงนะครับเตะขึ้นลงขึ้นลงนะฮะตัวนี้ ตัวนี้ฮะปรับขึ้นลงเตะนะฮะ ส่วนจะรีวิวการใช้งานจริงๆนะครับหน้างานเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะแนะนำตัวเบื้องต้นกันก่อนนะฮะตัวนี้ ก็จะมีไส้ให้เลือกนะครับข้างล่าง ว่าจะเอา ฝอยเอาแบบไหนนะฮะยิงใกล้ยิงไกลนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวนี้ข้างล่าง ส่วนกลุ่มถัดมานะครับอ๋อเดี๋ยวเอาหัวก่อนนะครับเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับอีกสเปครุ่นหนึ่ง กลุ่มนี้นะครับ อีกไทป์หนึ่งก็คือจะเป็นตัวเล็กนะเท่าแขนเลยนะฮะ ชื่อรุ่นเดี๋ยวแจ้งกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งแกะกล่อง แล้วก็มาอีกตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้นะฮะ ถ้าดูเฉยๆดูแล้วว่าน่าจะเล็กนะครับแล้วเอาแขนมาเทียบดูนะครับ นี่ฮะ แขนเทียบดู จะรู้ว่ามันใหญ่นะครับมันยาวนะครับ ของแท้นะครับนี่ หัวของเราตัวนี้นะครับถ้าเป็นบิ๊กกันก็จะมีสามกลุ่มนะครับ สามไทป์นะครับนี่คือไทป์สีเขียว ตัวนี้ไทป์แบบสี บรอนซ์สีสังกะสีนะฮะ แล้วก็ไทป์ตัวใหญ่นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะออกสีออกเทาๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นพี่เบิ้มนะครับใหญ่มาก ถัดมา เอาตรง สายนะครับ สายของเราตัวนี้จะมีสองชนิดนะครับสำหรับแรงดันก็คือ ชนิด นี้นะฮะ ธรรมดานะครับผมเรียกธรรมดาตัวเริ่มต้นกับใช้กับปั๊มแรงดันสูงนะครับแบบพิกบิ๊กกันนะฮะตัวนี้ ตัวนี้ของเราก็จะมีสองนิ้วตัวนี้คือสองนิ้วนะฮะ แล้วก็สามนิ้วนะครับ ส่วนไทป์อีกไทป์หนึ่งครับ อีก วัสดุอย่างอื่นนะครับอย่างไม่ใช่ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นวัสดุตัวนี้นะครับ จะมีความ ลื่นนะครับทนการเสียดสีหรือว่าถ้าเราลากสายหรือว่า ดึงสายนะครับตัวนี้ก็จะทนทานมากนะฮะก็จะมีความหนา นะครับ ตัวที่เห็นตัวนี้ก็คือสองนิ้วนะฮะ สามารถสวมเข้ากับท่อ ตัวของสามสิบ ตัวสามสิบเมตรได้เลยฮะข้อต่อนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้มาลองดูก่อนนะครับตัวนี้สองนิ้ว นะก็สวมเข้าแล้วก็ ยางรัดปอกรัดเอ่อปอกปอกรัดนะครับเข้าไป ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นสามนิ้วครับตัวนี้ หนามนะฮะ ลองลองก็ สายดับเพลิงนะครับ ทนรอยการขูดขีดนะฮะ คัตเตอร์ใหม่ๆนะครับเนี่ย ขูดตรงนี้ก็ได้นะฮะนะ ขูดให้เห็นเลยนะฮะ ฟังเสียงคัตเตอร์ครับ ขูดไป ขูดอย่างแรงนะฮะ กดแรงเลยนะฮะ เรามาดูผิวนะครับ นี่ฮะ อย่างนี้เลยครับ เนี่ยแทบจะไม่มีรอยนะครับ คมมากนะฮะคัตเตอร์ ลูกค้าก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ตัว หก สี่ หนึ่ง หรือเข้าไปใน Facebook นะครับ ร้านดูดีการเกษตร เว็บไซต์ก็ เค เอส แอล จี อาร์ ดอท คอม นะครับ ส่วนตัว มีกลุ่มนี้ครับ จะเป็นข้อต่อนะครับ แล้วก็สามทาง ข้อต่อก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ไทนี้นะครับ ข้อต่อ ตัวนี้ สองนิ้ว ท่อสวมสองนิ้ว ตัวนี้ สามนิ้วนะครับ ท่อ ตัวนี้ก็เป็นข้อต่อนะฮะ ข้อต่อเหมือนกัน เป็นลักษณะการทำงานเหมือนกันนะครับ แต่วัสดุไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะบางกว่า ราคาก็ถูกกว่า ตัวนี้ก็จะหนากว่านะฮะ ก็คือเราเอาท่อสวม สวมเข้า แล้วก็เอาตัวนี้ บอกตัวนี้นะครับ สายรัดรัดเข้าไป การถอดก็ง่ายนะครับ ไม่ต้องเอาประกงประแจขันนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ